สวัสดีค่ะ อันนี้คือต้นไม้ที่เราลงไปตอนเข้าพรรษานะคะ อันนี้ปลูกใส่ตรงที่นาเลยนะคะ ต้นพะยูงต้นนี้แบบสวยมากเลยค่ะ
ต้นเขียบได้ละ
แล้วเราก็จะมีต้นน้อยหนานะคะ แซมไว้ ต้นน้อยหนานี่เพาะเองนะคะ
ต้นน้อยเนาะ ต้นเขียบ นี่
มาดู
มันตาย ตายเนาะ
นี่ยังรอดอยู่นะคะ ข้าว
ตาย
นี่มันมีหญ้านะคะ
นี่ต้นเดียว
อันนี้ต้นพะยอมนะคะ พะยอม ซื้อมาต้นละ5 บาทค่ะ จะต้นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าปลูกน้อยหนาใส่
ต้นเขียบน้อยหลายคน
อันนี้มะฮอกนะคะ อันนี้มะฮอก อันนี้ก็จะมีน้อยหนา น้อยหนา ก็จะมาน้อยหนาแล้วก็จะมาเป็นต้นสักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่โละคันนานะคะ ก็จะเห็นต้นไม้เราหลอมแหลมหลอมแหลม นี่ลุงแกนำเสนอจ้ะ ต้นสักต้นนี้สวยมาก ลงพร้อมกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ใส่ทั้งหมดเลย ปีหน้าจะไม่ปลูกข้าวแล้วค่ะ ก็จะเป็นไม้ป่าแทน อันนั้นอีกต้นสักอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแถว แถวเรียงกัน นี่
เจ้าอย่างเขาข้านเขานะ เพราะว่ามันไกล
อันนี้ก็ยังไม่ตายนะคะ นี่น่าจะพะยอม
เลี้ยงหมดละตานี่ นี่ก้อนหลังแล้วก้อน
อันนี้ต้นประดู่นะคะ ก็ยังอยู่ได้ค่ะ ตรงนี้จะหว่านข้าวมาก่อนค่ะ เดี๋ยวข้าวมันไม่เกิด อันนี้ก็พะยอมค่ะ
ตายแล้วว่านเป็นเกียร์เด้อ โอเค เป็นแสน
ต้นประดู่ค่ะ หญ้าจะรกทั่วมากค่ะ
ต้นนี้ต้นเสียหน่อย
นี่มะเกลือนะคะ มะเกลือ
ต้นราคาต้นนี้ ต้นนี้เลยได้มานั่งเก็บตลอดตรงนี้ มันแรงเนาะ อันนี้
นี่ยางนา
มันต้นเสียตายเลย สาม
เนี่ยค่ะ นี่เป็นที่นาดอนนะคะ ก็จะเลยลงต้นไม้ป่านะคะ เป็นปีแรกนะคะ
อันนี้ก็สาม
ที่เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะ ข้างทางตรงนี้
แรงเย่ฝนตกเรื่อย
ก็จะมีเห็ด อันนี้เป็นเห็ดหน้าขาวนะคะ เห็ดหน้าขาว อันนี้มันก็จะเป็นต้น อะไรอ่ะ ก็จะมี แต่ก่อนตรงนี้เมื่อ 50 ปี 60 ปีที่แล้วนะคะ มันจะเป็นป่า แต่ว่าพ่อใหญ่ก็จะถางออกทำนาค่ะ ค่ะ ไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ปลูกรวมกันกับข้าว นี่ค่ะ นี่ประดู่ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังมีข้าวกว่าข้างล่าง
ตอนนี้มันสิยักไปหมดละ ตอนต้นข้าวโพดมันเดี๋ยวเห็น ตะกี้มาเบิ่งมันนั่งไปหมดเลย ต้นข้าวโพดมัน ครับผม มีต้นนี้ครับ
ก็จะเป็นแถวเป็นแถวไปนะคะ
แค่นี้ไป อันนี้เพิ่นเป็นหยังก่อนนะ ที่ถ่ายได้ออกมา
จำบ่ได้ จำบ่ได้
หมู่นั่นล่ะ หมู่หลามาล่ะ หมู่จัก